สวัสดีครับพี่น้องแฟนเพลงแฟนหมอลำครับ ช่องกระจายระเบิด Official ครับ
เข้าไป
บรรยากาศหลังเวทียามค่ำๆครับ
ไปเยอะเข้าไป
กำลังแต่งหน้านะ ดีครับ สวัสดีครับ
กินบ่ขนมจีน
เอาเลยครับยังไม่ได้ยังไม่หิวเลย จ้า เอาเลยเอาเลย ฮะ
ขอพรเนี่ยครับวันนี้
วันนี้ยังไงก็ ร้านแตกครับโอ้ปูยูอิงเพียง
มุงอิงมุงอิงมุงอิงเพียงโอ้มุงอิงมุงอิงเพียง
เพียง
โอ้มุงอิงมุงอิงมุงเพียงร้านแตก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 สาธุสาธุ
สาธุ เชื่อเถอะวันนี้นะ ของแท้ ยอดเลย เชื่ออย่าลง ครับ เป็นหนัง อุ้ย ปกติก็มาละ โอ้วันนี้ครัวเงียบเหงาอย่างเลยวันนี้ โหแกงไม้ส้มใส่ไก่นะครับ อุ้ยนอนชมวิวเนาะ สวัสดีครับ
พอแหลมจอดใส่
วัน ฟาดผู้ใดยังนอนอยู่
สวัสดีครับ คิดหอดเฮียนแหละคิดหอดบ้านแล้วกินจุดเลย
โอ้ยย่างย่างอะไรก็เมื่อยฮะ
ประการเนี่ย
ฮะ
สมุทรปราการ
บางพลีเลยนี่
อาจจะลืมมาส่งหมอลำกลับบ้านเป็นคนแรกเลย
เริ่มหนึ่งท่านว่าเลยล่ะฮอดสิบหาจักหม่องได้แน่ มวนเอเล่ได้แล้ว สิบหามือยุงเทพ
ห้ามื้อ สิบห้ามื้อ แล้วเตี้ยแล้วบ่ โอ้โหเมื่อวานเมื่อวาน อาเตี้ยตอนนี้ ได้แค่นี้
นั่งนี่แล้วพี่น้องเอ้ย นั่งเบิ่งบรรยากาศนี่ล่ะ วันนี้กินยาพาราพาราไปแล้วสองเม็ดนะครับ ดึกๆเดี๋ยวจะกินอีกสองเม็ดนะครับ รู้สึกว่าคือสิไข้นะพี่น้องครับ บรรยากาศสดๆที่ตลาดโชคอำนวยนะครับ วันนี้ขอบคุณกำลังใจจาก แม่ฮักอุ๋งอิ๋งสวิตเซอร์แลนด์นะครับผม ค่าน้ำมูกน้ำมันกลับบ้านพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ขอให้เฮงๆรวยๆ สุขภาพแข็งแรง คิดหวังสิ่งใดสมใจปรารถนาทุกประการครับผม เอ้าพ้อกันใหม่คลิปหน้ารออีหล่ามานะพี่น้องครับ กำลังถ่ายพี่น้อง ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ถ่ายคลิปนะครับเพราะว่าหนึ่งมันแดดครับพี่น้อง อลิส อลิส โอ๊ย ทำไมสองชั่วโมง มานี่เร็ว ครับ